สวัสดีครับชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะฮะวันนี้พี่แว่นยืนรีวิวแล้วกันเนาะพอดีของมันใหญ่ พี่แว่นมีจอ monitor มาจาก Crossover ซึ่งถ้าใครติดตาม FPSThailand เนี่ยก็จะเห็นว่า Crossover นี่ก็จะเป็นจอที่รีวิวมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะซึ่งพี่แว่นเองก็ใช้อยู่ใช้ทำงานอยู่นะฮะตอนนี้เขามีรุ่นใหม่มา เท้าความก่อนครับจอ Crossover เนี่ยเป็นจอของจากประเทศเกาหลีนะฮะจากประเทศเกาหลีเป็นงานเกาหลีมาเลยนะ ตัวนี้ที่จะเอามาโชว์นี่จะเป็นนี่คือกล่องครับ ชื่อรุ่นว่า QHD Monitor Ultra Slim Illuminum 8 พี่แว่นก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> ชื่อรุ่นจริงๆเขาชื่ออะไรไม่มีรหัสไม่มีอะไรแต่ที่น่าสังเกตฮะโลโก้ของ Crossover เนี่ยเปลี่ยนแล้วแต่ก่อนจะเป็นเทคนะ ตอนจะเป็นเทคว่าเขียนว่า Crossover แต่ตัวนี้เป็นหน้าตาน่ารักเลยนะฮะเหมือนหน้าอะไรสักอย่าง crosslcd.co.kr อันนี้คือเว็บไซต์ของเขาที่ประเทศเกาหลี นะ จอตัวนี้ 27 นิ้ว ใช้ panel IPS นะฮะ โอเคในกล่องก็มีอะไรมาให้ครบนะฮะครบครัน ไม่มีดิเพไม่มีสายมาให้นะอันนี้แจ้งไว้ก่อนแต่มีพอร์ตเสียบนะมีพอร์ตเสียบจอตัวนี้เป็นรุ่นอัปเดต จากแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีขอบเยอะนะฮะแต่ตัวนี้เป็น 21 นิ้ว แต่ borderless นะ borderless นิดๆนะฮะจะเห็นป่ะนี่มีขอบอยู่นิดหน่อยพี่แว่นก็ใช้ก่อนหน้านี้ใช้ตัว 27 นิ้วเหมือนกันพอมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ปุ๊บใช้งานไปสักพักหนึ่งอะความรู้สึกคือ มันเหมือนจะเล็กลงมากๆในด้วยความรู้สึกฮะแต่ที่จริงอะมันเท่าเดิมเป๊ะเท่าเดิมในการแสดงผลนะฮะความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 2560 x 140 ก็คือเป็น QHD refresh rate ได้อยู่ที่144 Hz สูงสุดตัวเก่าที่แว่นใช้ไป120นะตัวนี้144 Hz นะฮะที่ Active Desktop โอเค ฐานเป็นฐานกระจก นี่ เสียงกระจกเลยนะฮะ ดูแน่นหนากว่าเดิม นะฮะนี่ด้านหน้านะฮะนี่ด้านหน้า โอเคเดี๋ยวพี่แว่นหมุนให้ดู ด้านหลังนี่ฮะเขาจะมีไฟส่องแสงอยู่ถ้าเปิดก็จะเป็นสีเขียวถ้าปิดเป็นสีแดง นี่ฮะก้มดูได้ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกด ปรับเมนูปรับฟังก์ชันอะไรต่างๆนะ ตรงนี้เลย อันนี้เป็นจุดเอาไว้ยึด ขาตั้งหนีบโต๊ะหรือว่ายึดกับฝา นะฮะมีอยู่4จุดมาตรฐาน นะ ด้านหลังครับเป็นวัสดุเหมือนพวก Liner กระบะรถยนต์อะ พลาสติกแบบ แข็งๆดูแข็งแรงแล้วก็ดูหยาบๆนี่ฮะใครนึกถึงไอ้กระบะ liner ของข้างหลังรถกระบะนะนั่นแหละประมาณนั้นเลย นี่ฮะ มีลำโพงครับสามารถต่อลำโพงได้โดยการ Input จากตรงนี้แล้วก็ไปเสียบกับที่คอมนะไหนๆก็เนี่ยเดี๋ยวดู Input ก่อนปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย DP คือ Display Port ครับเป็นพอร์ตใหญ่นะ VGA สายสีน้ำเงินก็มา DVI นะฮะ HDMI มี Audio ครับแล้วก็ DC ก็คือสัญญาณไฟนั่นเองอะแดปเตอร์ไฟก็ถือว่ามาครบแต่มาพอร์ตละตัว สายที่ให้มาสาย DVI ที่ให้มาจะเป็น Dual Channel นะฮะ สาย Dual Channel ก็คือสายที่เอาไว้Dual Link Dual Link เป็นสายที่เอาไว้ใช้ สำหรับจอไอ refresh rate ที่มัน 120 144 อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่ออกนะฮะ pin มันจะเต็มถ้าสังเกต pin มันจะเต็ม บางคนนี่ยังงงอยู่ว่าแบบซื้อจอ 120 เฮิร์ตซ์มาเอาสายเก่าใส่ได้ไหมตอบไปเลยว่าไม่ได้ครับ นี่ฮะนี่คือ Dual Link หรือว่า Dual Channel ของสาย DVI ถ้าเป็นสายจอปกติที่เป็น 60 เฮิร์ตซ์ 75 เฮิร์ตซ์อ่ะมันจะหายไปครึ่งนึงมันจะไม่เต็มอ่ะ อันนี้สังเกตง่ายๆครับอย่าทิ้งนะฮะ มีบางคนซิปมาหาเพจ FPSThailand ว่าแบบซื้อจอมาแล้วทำไมปรับ 120 ไม่ได้น้องใช้สายจอเก่า <laughs> ขี้เกียจไงขี้เกียจเปลี่ยนไงล้อไว้แล้ว ที่จริงถ้าเป็นจอพวกไอ้ refresh rate เยอะเนี่ยต้องใช้สายจอที่เขาส่งมานะฮะ โอเคอันนี้คือรูปร่างภายนอกเนาะพี่แว่นชอบฐานกระจกมาก นะฮะ นี่คือแหงนหน้าได้แค่นี้นะ ก้มได้แค่นี้ แหงนได้แค่นี้ ซ้ายขวาได้นิดนึงนิดเดียวฮะนิดเดียวนิดเดียวจนแบบ ว่าได้ทำมาเผื่อหรือเปล่าแต่ที่จริงดูแล้วเขาทำมาเผื่อครับ บิเกิลนะ ลงก่อน กดอะไรวะเนี่ยโอเค อันนี้คือรูปลักษณ์ของเขาเป็น borderless แล้วก็27 นิ้วนะความละเอียด 2560 คูณ 1440 refresh rate ที่ 144 นะฮะ มีรีโมทให้ฟีเจอร์หลักๆครับ เดี๋ยวเรากดดูนี่ก็รู้ว่า อันนี้ก็จะเป็นธรรมดา มีปรับ backlight มี brightness มี contrast มี eco นะฮะ eco คือไม่ซื้อปืน <laughs> ถัดลงมาครับก็จะเป็นปรับไอเกี่ยวกับ image นะฮะ aspect ratio นะฮะ ถัดลงมาก็เป็น RGB ละเป็น user preset แล้วแต่จูน อันนี้ถ้ามีเครื่อง Spider เอาไว้จูนสี calibrate สีก็ลองดูได้ครับ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดปุ๊บบรรทัดต่อไป อันนี้เป็น OSD setting ก็คือไอ้นี่แหละ หน้าจอนี้เขาเรียกว่า OSD ให้มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย โปร่งแสงไหม ถัดลงมาครับเป็น reset ถัดลงมาเป็น setting นี่ฮะก็เลือกซอสได้ว่าต่อจาก DVI หรือว่า HDMI หรือว่า DisplayPort Volume ที่ต่อตรงเนี่ย ปรับความดังได้มีลำโพงนะฮะ แล้วก็สุดท้าย Low Blue Light มี Low Blue Light ให้ด้วย คือตัดแสงฟ้า เดี๋ยวนี้แต่ละจอนี่ฮิตนะ ฮิตตัดแสงฟ้ากัน และนี่ก็คือบอกสถานะเห็นไหมฮะ 2560ไวเหลือเกิน 2560คูณ1440 144 เฮิรตซ์ refresh rate นะ อีกฟังก์ชันหนึ่งสำหรับเกมเมอร์เกรียนๆอย่างพี่แว่น มีเป้าให้ด้วย นี่ มี crosshair ให้ เล่น snipe unzoom ครับ นี่ สีแดง สีเหลือง ปิด นี่ครับ เอาเรื่อง <laughs> ถือว่าเป็นจอที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ พี่แว่นนี่ค่อนข้างถูกใจนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแว่นนะตอนนี้ไม่ได้ใช้จอ ratio ที่เป็น Full HD แล้ว ใช้ QHD ละ ไม่รู้ว่าอีกนานหรือเปล่าจะขยับไปเป็น 4K ตัวนี้ยังไม่ถึง 4K นะ น่าจะ 2.5K อยู่ 2.5 เกือบ 3K นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่า ratio ของมันอยู่ที่ 2560คูณ1440 นะฮะ แต่มันเด็ดตรงที่ 144 เฮิร์ตซ์นี่แหละนะ เมื่อกี้ก็กดให้ดูเขาเรียกว่าเช็ค status ของหน้าจอแล้วว่า เฮ้ย มันขึ้น 144 เฮิร์ตซ์จริง ๆ นะฮะ ใครที่สนใจตัวนี้ Crossover ก็ลอง ติดตามได้ที่เพจ Crossover Thailand ได้นะฮะ เดี๋ยวพี่แว่นใส่ไว้ในลิงก์ให้ แล้วก็ใส่ไว้ใน YouTube ให้นะฮะ ก็สามารถหาซื้อได้เลยนะ ตอนนี้น่าจะมีหน้าร้านอยู่ พี่แว่นไม่แน่ใจละ <laughs> เอาเป็นว่าติดตามที่เพจละกันนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณทาง Crossover ประเทศไทยมากๆฮะ ที่ส่งจอตัวนี้มาให้พี่แว่นรีวิว ตัวนี้อัปเกรดใหม่ borderless 144 Hz แล้วก็วัสดุทุกอย่างใหม่หมดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แค่หลับตาลองลืมมองใช้ความรู้สึกตื่นขึ้นมาบนดาวชื่อโลกสมมุติ